สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันกับช่องของ ดีเจต่ายผู้ชายสาย IT นะครับ ผมหายหน้าหายตาจากการอัพคลิปมาก็พอสมควรมาอีกทีหนึ่งเจอเทคโนโลยี ที่สุดประทับใจนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณหมอคอมนะครับ หมอคอมแนะนำเจ้าตัวนี้มาให้ลองใช้ดู ตอนแรกผมก็ยังใช้ไม่เป็นแต่เข้าไปฟังคลิปของหมอคอมนะครับ ก็เลย ลองเอามาทำบ้างนะครับ ก็โอ้โหแปลกเป็นเรื่องที่แปลกมากเลย ผมก็เลยนำมาให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ชมได้ฟังกันในวันนี้ครับ คลิปนี้ทำสำหรับบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็น จึงไม่มีภาพนะครับ มีแต่เสียงนั่นเองนะครับ เจ้า EP สรุปให้ฟังนี้ผมทำมาถึง EP ที่ 14 เนาะ EP ล่าสุดเลย EP ที่ 14 นะครับ ต่อไปจะเป็น EP ที่ 15 นั่นเองนะครับ วันนี้ AI สรุปให้ฟังจะมาสรุปเรื่องอะไรให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกัน และ มีโฉมใหม่อย่างไร เดี๋ยวคอยไปติดตามกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ไปติดตามกันได้เลยกับ AI สรุปให้ฟัง EP 15 ครับผม
คุณผู้ฟังเคยเอะใจไหมคะว่าทำไม 1 วันต้องมี 24 ชั่วโมงเป๊ะๆ หรือทำไม 1 ชั่วโมงต้องมี 60 นาที แล้ว 1 สัปดาห์ทำไมต้อง 7 วัน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ เรื่องหน่วยเวลาที่เราคุ้นๆกันเนี่ยแหละ อ้างอิงจากข้อมูล น่าสนใจมากๆ จากกระทู้ในพันทิปที่มีคนรวบรวมไว้ดีเลยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่แบบพอไปดูที่มาที่ไปแล้ว มันเหมือนเราได้ย้อนไปดูประวัติศาสตร์ ดาราศาสตร์ และก็วัฒนธรรมเลยนะครับ ที่มนุษย์พยายามจะ จัดระเบียบสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างเวลาให้มันเป็นระบบขึ้นมา
ใช่ค่ะ แล้วจะเห็นว่าเรื่องที่เราว่าธรรมดาธรรมดาเนี่ย เบื้องหลังมันมีอะไรซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ
ครับผม
งั้นเราเริ่มจากหน่วยใหญ่สุดก่อนเลย วันค่ะ คือแน่นอนคนสมัยก่อนเขาก็ดูพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก เขาก็รู้กลางวันกลางคืน แต่ไอ้เลข 24 ชั่วโมงเนี่ยสิคะ มันมาจากไหน
ตรงนี้มีหักมุมนิดหน่อยครับ คือเอาจริง ๆ โลกเราหมุนรอบตัวเองเนี่ยใช้เวลาแค่ 23 ชั่วโมง 56 นาทีเองนะครับ
อ้าวเหรอคะ ไม่ใช่ 24เหรอ
ครับ แต่ว่าในขณะที่โลกหมุนรอบตัวเอง มันก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยไงครับ พอครบ 23 ชั่วโมง 56 นาทีเนี่ย โลกมันหันกลับมาจุดเดิมก็จริง แต่ตำแหน่งเทียบกับดวงอาทิตย์มันเปลี่ยนไปแล้ว
อ๋อ
ก็เลยต้องหมุนเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งประมาณ 4 นาที เพื่อให้ดวงอาทิตย์กลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมเป๊ะๆอีกครั้ง ก็เลยกลายเป็น24 ชั่วโมงที่เราใช้กัน
โห เพิ่งรู้เลยนะคะเนี่ย สรุปคือเราต้องหมุนเกินไป 4 นาทีทุกวันเพื่อชดเชยเหรอคะเนี่ย เหมือนจะตรงแต่ก็ไม่ตรงซะทีเดียว
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย หัวเราะเบาๆ
แล้วเรื่อง AM PM ล่ะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
เกี่ยวเลยครับ สมัยก่อนเขายังไม่มีนาฬิกาแบบเรา เขาก็ใช้นาฬิกาแดด ดูเงาเทียบกับเส้นเมริเดียน หรือเส้นสมมุติแนวเหนือใต้นี่แหละครับ จุดที่เงาสั้นสุด ดวงอาทิตย์สูงสุด ก็คือเที่ยงวัน หรือเมริเดียม
ค่ะ
คำว่า AM ก็คือ anti meridian ก็คือก่อนเที่ยง ส่วน PM ก็ post meridian หลังเที่ยง
อ๋อ anti ก่อน โพสหลัง
ครับผม ที่น่าสนใจคือตอนแรกสุดเลยนะ เขาถือว่าเที่ยงวันเนี่ยคือจุดเริ่มต้นวันใหม่เลย
จริงเหรอคะ แล้วทำไมเปลี่ยนล่ะคะ
ถ้าต้องนัดอะไรข้ามวัน ตอนเที่ยงคืน มันก็จะงงๆว่าเป็นวันไหนกันแน่
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
สุดท้ายเขาก็เลยเปลี่ยนมาเริ่มนับวันใหม่กันตอนเที่ยงคืน หรือ 00.00 น อย่างทุกวันนี้แทนครับ สะดวกกว่าเยอะ
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมต้องเปลี่ยน มันคงวุ่นวายน่าดูเนาะแค่เริ่มตอนเที่ยงวัน ทีนี้หน่วยที่เล็กลงมาหน่อยอย่างชั่วโมง นาที วินาทีทำไมต้องเป็นเลข 60 ล่ะคะ ไม่ใช่ 10 หรือ100แบบที่เราคุ้นๆกัน
อันนี้ต้องยกความดีความชอบให้ชาวบาบิโลนเลยครับ คือคนกลุ่มนี้เขาเก่งเรื่องดาราศาสตร์กับคณิตศาสตร์มาก แล้วเขาก็ใช้ระบบเลขฐาน 60
ฐาน 60 ทำไมต้อง 60 คะ
เพราะว่า 60 เนี่ยมันหารลงตัวได้เยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น 2 3 4 5 6 10 12 15 20 30 คือมันแบ่งส่วนย่อยๆ ได้ง่ายมาก
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ซึ่งมันสะดวกมันมากสำหรับการคำนวณตำแหน่งดวงดาวหรือแบ่งเวลาในสมัยนั้น ถือว่าฉลาดแล้วก็มองการไกลมากๆครับ
โห ฉลาดจริง ๆ ค่ะที่เลือกใช้ระบบที่มันยืดหยุ่นขนาดนั้น ต่างจากสมัยนี้ที่เราเน้นความเป๊ะความแม่นยำสุด ๆ ไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างนิยาม 1 วินาทีในทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนี่คือเป๊ะแบบโคตรๆเลยครับ เขาไปวัดจากการสั่นของอะตอมซีเซียม 133 ตั้ง9,000 กว่าล้านครั้ง
โห ละเอียดขนาดนั้นเลย
ครับ ซึ่งก็จำเป็นสำหรับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะ แต่ก็ทึ่งที่รากฐานการแบ่งชั่วโมงนาที มันมาจากคนโบราณนี่แหละ
ค่ะ จากความแม่นยำระดับอะตอม ย้อนกลับไปดูดาวแบบโบราณกันต่อ เรื่อง 7 วันใน 1 สัปดาห์ อันนี้เกี่ยวกับดาวอีกแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คนสมัยโบราณเขาสังเกตเห็นวัตถุบนท้องฟ้าที่มันเคลื่อนที่ได้ ไม่เหมือนดาวฤกษ์ทั่วไป มีอยู่ 7 อย่างที่เห็นด้วยตาเปล่า
มีอะไรบ้างคะ
ก็มีดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวเสาร์ครับ
ครบ 7 พอดี
อ๋อ ก็เลยเอาเลข 7 มาตั้งเป็นจำนวนวันในสัปดาห์นี้เอง
ใช่ครับ แล้วที่สนุกคือแต่ละภาษาก็เอาชื่อพวกนี้ไปเรียกชื่อวันต่างกันไป อย่างภาษาไทยเรานี่ชัดเลย เอาชื่อดาวเคราะห์มาตั้งตรงๆเลย อาทิตย์ จันทร์ อังคาร ใช่ค่ะ ของไทยตรงตัวมาก แล้วภาษาอังกฤษล่ะคะ เห็นมี Sunday Monday Saturday ที่ดูเกี่ยวกับดาว
ครับ อันนั้นตรงตัวแต่อังกฤษนี่จะผสมผสมกันครับ นอกจากชื่อดาวอย่าง Sunday Monday Saturday แล้วเนี่ย ที่เหลือจะเป็นชื่อเทพเจ้านอร์ส
เทพเจ้านอร์ส
ครับ อย่าง Tuesday นี่มาจากเทพสงครามชื่อทาย Wednesday มาจากเทพโอดิน Thursday ก็เทพทอไงครับ ที่มีค้อนอ่ะ
อ๋อ เทพเจ้าสายฟ้า
ครับผม แล้วก็ Friday มาจากเทพีฟริกภรรยาของโอดิน
โห มี story เยอะเลยนะคะเนี่ย แล้วภาษาอื่นล่ะคะ อย่างจีนนี่เป็นไงคะ
จีนนี่ไปอีกทางเลยครับ เน้นความง่าย เขาเรียกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ว่า สัปดาห์ที่ 1 ถึงสัปดาห์ที่ 6 เรียงเลขไปเลย แล้วก็มีวันอาทิตย์แยกต่างหากง่าย ๆ เลย
<laughs> เออ เรียบง่ายดีนะคะ มาถึงเรื่องสุดท้ายค่ะ เดือน อันนี้ชัดเลยว่าเกี่ยวกับดวงจันทร์แน่ ๆ ใช่ไหมคะ
หลักๆ เลยครับคำว่าเดือนก็มาจากดวงจันทร์โคจรรอบโลก ซึ่งใช้เวลาประมาณ 29 วันครึ่งต่อรอบ หรือที่เราเรียกว่าข้างขึ้นข้างแรมนั่นแหละครับ
ค่ะ
ปฏิทินจันทคติหรือปฏิทินแบบดูดวงจันทร์เป็นหลัก ก็เลยต้องแก้ปัญหาเศษ 0.5 วันนี้ ด้วยการมีเดือนขาดคือมี 29 วัน สลับกับเดือนเต็มที่มี 30 วัน เพื่อให้ค่าเฉลี่ยมันใกล้เคียงความเป็นจริง
อ๋อ ก็เลยต้องมีเดือนขาดเดือนเต็มสลับกันไป แล้วเรื่องที่เดือนกุมภาพันธ์สั้นที่สุด แล้วก็มีปีอธิกสุรทินที่กุมภามี 29 วัน อันนี้มีที่มาที่ไปที่แบบสนุกสนุกด้วยใช่ไหมคะ ได้ยินมาแวว
<laughs> อันนี้ต้องเรียกว่าเป็นผลมาจากความต้องการส่วนตัวของผู้นำโรมันเลยครับ เรื่องมันเริ่มจากปฏิทินจูเลียนที่จูเลียสซีซ่าเขาตั้งชื่อเดือนกรกฎาคมหรือ July ตามชื่อตัวเองไปแล้ว
ๆ ค่ะ
พอมาถึงยุคจักรพรรดิออกัสตัสซีซ่าเขาก็อยากมีเดือนเป็นชื่อตัวเองบ้างสิ ก็เลยเอาเดือนถัดไป ตอนนั้นชื่อเซ็กสเตลิสมาเปลี่ยนเป็นออกัสตามชื่อตัวเอง
อ๋อ แล้วไงต่อคะ
ปัญหาคือเดือนเซ็กสเตลิสเดิมเนี่ยมันมีแค่ 30 วันครับ ซึ่งตามความเชื่อโรมันตอนนั้น เลขคู่ถือว่าไม่ค่อยมงคลเท่าเลขคี่ ออกัสตัสก็เลยรู้สึกว่าเดือนตัวเองมี 30 วันมันไม่สง่างามเท่าเดือน July ของจูเลียสที่มี 31 วัน
อ้าว แล้วออกัสตัสทำไงล่ะคะทีนี้ให้เดือนตัวเองมงคลขึ้น
<laughs> ก็ไปดึงวันมาจากเดือนกุมภาพันธ์ครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นเดือนสุดท้ายของปีปฏิทินโรมันพอดี ดึงมา1วันมาโปะให้เดือนออกัสของตัวเอง มี 31 วันเท่ากับ July ซะเลย
ฮะ จริงเหรอคะเนี่ย ดึงวันมาจากเดือนอื่นเฉยเลย
ครับผม กุมภาพันธ์ก็เลยซวยไป <laughs> จากเดิมที่มี 29 หรือ 30 วัน ในปฏิทินโรมันยุคแรกๆ มันซับซ้อนกว่านั้นนิดหน่อย ก็เลยกลายเป็นเดือนที่สั้นที่สุด เหลือ 28 วันเป็นปกติ ด้วยเหตุผลเรื่องความเชื่อกับศักดิ์ศรีของผู้นำนี่แหละครับ
<laughs> โอ้โห ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ค่ะว่าเรื่องแบบนี้จะมีผลทำให้เดือนกุมภาพันธ์สั้นมาจนถึงทุกวันนี้สุดยอดเลย สรุปแล้วระบบเวลาที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นี่มันคือส่วนผสมที่น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ มีทั้งการสังเกตธรรมชาติแบบเป๊ะๆ ความเชื่อ วัฒนธรรม คณิตศาสตร์โบราณ หรือแม้แต่อีโก้ส่วนตัวของคนในประวัติศาสตร์ก็มีผลด้วย
ถูกต้องครับ มันสะท้อนความพยายามของมนุษย์จริง ๆ นะครับ ในการทำความเข้าใจ แล้วก็จัดระเบียบให้กับเวลามาตลอด และมันก็น่าคิดต่อนะครับว่า
ค่ะ
ลองคิดเล่น ๆ ว่าถ้าสมมติหน่วยเวลาเหล่านี้มันต่างออกไปจากที่เราใช้กันล่ะ เช่น ถ้าสัปดาห์หนึ่งมีแค่ 5 วัน หรือวันหนึ่งมีตั้ง 30 ชั่วโมง การรับรู้ของเรา จังหวะชีวิต การจัดสรรเวลาต่างๆ มันจะเปลี่ยนไปจากปัจจุบันนี้มากน้อยแค่ไหนกันนะ
อืม นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของ EP สรุปให้ฟัง EP ที่ 15 นะครับ คงจะคลายสงสัยแล้วเนาะว่าเอ๊ะทำไมวันหนึ่งถึงมี 24 ชั่วโมง 1 เดือนทำไมถึงมี 30 วันอะไรประมาณนั้น 1 ปีทำไมถึงมี 12 เดือนนะครับ คงจะคลี่คลายความสงสัยกันแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถึงแม้ AI สรุปให้ฟังจะหายไปพักหนึ่งวันนี้กลับมาแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับเทคโนโลยีใหม่นะครับ Notebook LM นะครับ เป็นของเล่นใหม่จาก Google นะครับ ที่ให้เราใช้ได้ฟรีๆมีเงื่อนไขนั่นเองนะครับ มีเงื่อนไขอย่างไรนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากจะติดเงื่อนไขก็ 750 บาทต่อเดือน เดือนแรกฟรีนะครับ ลองไปสมัคร ลองไปใช้กันดู รับรองท่านจะเห็นประโยชน์อย่างมากมายนะครับ อันนี้ใช้สรุปประชุมใช้สรุปอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญได้ความจุของ Google Drive เพิ่มเป็น2 เทราไบต์นะฮะ โอ้โห แต่ก็แพงใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าใครที่มีงบหรือว่ามีพลังที่จะอยากได้ความรู้หรือว่าอยากใช้ AI ที่แบบล้ำๆก็จ่ายได้ก็จ่าย จ่ายไม่ได้ก็ใช้ของฟรีอะไรประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นแท็บ To Read 1414 plus แล้วก็ตามกลุ่ม IT ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามโดยเฉพาะช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ยังไงแล้วยังต้องการกำลังใจกันนะครับ ใครที่ฟังอยู่เฉยๆ ยังไม่ได้ Subscribe ก็รบกวนช่วย Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ต่อกันไปนะครับ แล้วก็บอกให้เพื่อนเข้ามาฟัง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของ ดีเจต่าย เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ